สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ วันนี้เวลา 9:27 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทรงเปิดการแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระดับชาติครั้งที่ 11 ซึ่งสถาบันมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือมูลนิธิสอวน.ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติและคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และคณะวิทยาศาสตร์รวมถึงครบรอบ 36 ปีหอดูดาวสิรินธรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความรู้ความสามารถและทักษะด้านดาราศาสตร์รวมถึงคัดเลือกนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นและตอนปลายเป็นผู้แทนประเทศไทยเข้าร่วมแข่งขันดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 19 และการแข่งขันดาราศาสตร์และฟิสิกส์ดาราศาสตร์โอลิมปิกระหว่างประเทศครั้งที่ 8 ตามลำดับ ซึ่งเป็นการแข่งขันประจำปี 2557 เพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษาวิชาดาราศาสตร์ให้ทัดเทียมนานาประเทศเปิดโอกาสให้คณาจารย์ได้รับประสบการณ์และร่วมกันวางแผนพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอนให้ได้มาตรฐานโดยมีนักเรียนจากศูนย์สอวน.ดาราศาสตร์ทั่วประเทศ 11 ศูนย์จำนวน 114 คนเข้าร่วมการแข่งขันโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสเปิดการแข่งขันโดยทรงกล่าวถึงความสำคัญของการศึกษาวิชาดาราศาสตร์ซึ่งมีเชื่อมโยงกับวิถีชีวิตของมนุษย์โดยการแข่งขันในครั้งนี้จะช่วยบ่มเพาะเสริมสร้างศักยภาพของนักเรียนและครูให้มีความชำนาญและเป็นการพัฒนาแผนการเรียนการสอนวิชาดาราศาสตร์ให้มีความทันสมัยและตรงกับที่ประเทศชาติต้องการ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆอาทิประวัติมูลนิธิสอวน.โครงการดาราศาสตร์ของนักเรียนและนิทรรศการของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติที่จัดแสดงองค์ความรู้เกี่ยวกับดาวเคราะห์และสื่อการเรียนการสอนด้านดาราศาสตร์อาทิกล้องโทรทัศน์วัตถุที่มาจากนอกโลกได้แก่อุกาบาตและเท็กซ์ไทล์โดยงานดังกล่าวจะจัดไปจนถึงวันที่ 29 เมษายนนี้